สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ในคืนวันที่ สิบสาม ธันวาคมถึงรุ่งเช้า วันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ นี้ ห้ามพลาดนะคะ รอดูฝนดาวตกเจมินิดส์ ถือเป็นปรากฏการณ์ส่งท้ายปี หกสี่ เริ่มเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา คืนวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะ จนถึงรุ่งเช้าวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ คาดว่าอัตราตกสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมงเลยนะคะ แนะสถานที่มืดสนิท ไม่มีแสงรบกวน และมองทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของขอบฟ้านะคะ ส่วนสถานที่ชมฝนดาวตกควรเลือกสถานที่มืดสนิท ไม่มีแสงไฟรบกวน และสามารถมองเห็นได้รอบทิศนะคะ ควรนอนชมด้วยตาเปล่า เนื่องจากฝนดาวตกกระจายทั่วท้องฟ้า สำหรับปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดส์ เกิดขึ้นในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปีนะคะ เกิดจากการที่โลกเคลื่อนที่เข้าตัดกับสายธารของเศษหิน และเศษฝุ่นขนาดน้อยใหญ่ที่ดาวเคราะห์น้อยเฟทอน ทิ้งไว้ในขนาดเคลื่อนผ่านเข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน เมื่อโลกโคจรผ่านเส้นทางดังกล่าว แรงดึงดูดของโลกจะดึงฝุ่นและหินเข้ามาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศโลก เกิดเป็นลำแสงวาร์ป หรือในบางครั้งเกิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ เรียกว่าไฟบอล ฝนดาวตกแตกต่างจากดาวตกทั่วไปนะคะ คือเป็นดาวตกที่มีทิศทางเหมือนมาจากจุดจุดหนึ่งบนท้องฟ้า เรียกว่าจุดศูนย์กลางการกระจาย เมื่อจุดศูนย์กลางการกระจายตรง หรืออยู่ใกล้เคียงกับกลุ่มดาวใด ก็จะเรียกชื่อฝนดาวตกตามกลุ่มดาวนั้นนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมฝนดาวตกส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ